สุคนสู่บ้านสู่ช่องสู่หม่องสู่บ่อน ขอต้อนรับพี่น้องปองปายเข้าสู่ช่องไก่สายวังแคน มื้อนี้มาเปิดค่าการมองเห็น พาพี่น้องมารับประทานอาหารเที่ยง กับน้องนักเรียน กำพร้ากำพร้อยคือเก่าเนาะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็คือ อ่อม อ่อมหมูใส่กับมะเขือ อ่อมหมู แซ่บๆ อ่อมหมูแซ่บๆมื้อนี้ ตักแล้วแล้ว สบายดีเด้อมีไผน้อเข้ามา ทักทายกันได้เด้อ โอ้บ่าวนาวินสบายดี บ่มีเวลาไลฟ์เลยช่วงนี้หาค่อย ปะไปละลาเลย ผ่านแล้วก็บ่มีเวลาไลฟ์เอาเงินเอาคำ ยากบ่มีเวลาแน่ ช่วงนี้ฮะ บ่มานบ่มานบ่มาน ยังบ่ทันได้ถึงฮอดร้อยเลยเดี๋ยวนี้ ยากขนาดเลย ผ่านผ่านแต่โดนแต่ว่ายังบ่ถึงร้อยเลยเดี๋ยวนี้ เอางวดนี้ แม่นๆลงลงสั้นลงคลิปสั้นเอา ลงสตรีมสั้นเอา สิลงคลิปสั้นเอาหัดบ่ได้สู้ลงคลิปก็บ่ได้สู้ลงไลฟ์ก็บ่ได้สู้ไลฟ์ ก็เลย รายได้ก็เลยบ่ขึ้นในช่วงนี้ฮะ รายได้บ่ขยับมีแต่เท่าใด ยี่สิบแปดวัน หนึ่งจุดแปดเก้า หนึ่งจุดแปดเก้าเหรียญ โอ้สิบคลิปสั้นก็ได้เนาะบ่าวเจ้าเจ้าได้หลายแล้ว โอ้ได้ห้า แม่นแม่นค่อยก็ยังได้แต่เศร้าปลาย เศร้าปลายเหรียญเศร้าเศร้าเอ็ดเหรียญเดี๋ยวนี้ฮะ ดนแล้ว ก่อนเจ้าหลายเดือนอีกเลยฮะก็ได้เศร้าเอ็ดเหรียญ บ่โอ้ย มันเป็นนำเฮาบ่สู้ลงคลิปก็เฮาบ่สู้ไลฟ์ คือคนไทยเขาไลฟ์คู่มือเป็นเวลาเลยคนไทยฮะเขา สองเดือนแล้วเขาได้ร้อยร้อยเหรียญสองเดือนต่อร้อยเหรียญก็เอานะ เงินอัน นอกเฮาซื่อๆ คนไทยเขาได้เด้ เขาไลฟ์เอา เขาก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้สู้ลงคลิปคนไทยอันมีแต่ลงคลิปสั้น ลงคลิปสั้นแล้วก็ไลฟ์เอา เขาได้อยู่เด้ โอ้สิบเหรียญก็ยังบ่ครบ ได้สิบเหรียญแล้วเขาก็ เวลาเขาได้พินสิบเหรียญเขาก็แลกพินเขาส่งพินมาให้ เจ้าได้และพินหาอันตัวเลขหกตัวฮะ พินเอ็กเซนเพื่อไปอันนั้นท่านอยู่ธนาคารลอกกรอกข้อมูลภาษี มามากินข้าวเด้อ Thank you so much, my friend. Welcome to ไก่สายวังแคน I live stream from Lao country. Thank you so much, my friend. โอ้ยังยังเก็บสิบเหรียญก่อน แม่นแม่นเฮาเก็บสิบเหรียญแรกก่อน เก็บเก็บสิบเหรียญแรกแล้วจึงค่อยได้ ผ่านผ่านผ่านสิบเหรียญแรกแล้วมันจะให้ยืนยันตัวตนใหม่อีกเทื่อนึงได้มันจะให้ยืนยันตัวตนใหม่อีกเทื่อนึงเอาสิส่งไปใหม่กรอกภาษีใหม่ มาบ่าวกินข้าวบ่าวนาวิน ขอบใจเด้อที่เข้ามา สวัสดีครับผม สวัสดี สบายดีคุณยูกิไหทองคำนะครับ เป็นครูบ่จ้าแม่นแม่นแม่นเป็นครูจ้าเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเด็กกำพร้า เด็กกำพร้ากำพร้อยนะครับผม ขอบคุณเด้อขอบคุณกำลังแรงใจจากคุณสุกิอันยูกิ เอาประแจบ่ครับนี่นักเรียนถึงเวลารับประทานอาหารเที่ยงแล้วนี่ แน่เด้สบายดีไอ้หนุ่ม สบายดีไอ้หนุ่มสกล เป็นจังไดอ้ายสบายดีบ่ ขอบใจหลายๆเด้อที่แวะมาเติมพลังแรงใจให้กับไก่สายวังแคนขอบใจทางบ่าวนาวินเซโน ขอบคุณทางคุณยูกิไหทองคำที่มาเติมพลังแรงใจให้กับไก่สายวังแคนมื้อนี้ขอให้ทุกท่านสุขดีมีความสุขหลายๆการนักเรียนก็ยังมาบ่หลาย เมื่อเมื่อบ้าน อาอยู่ไสน้อครับ ตอนนี้ก็นี่คือแม่น อ่าอยู่ลาวเนาะครับอยู่ประเทศลาว ก็เว้ารวมนะเว้าเฉพาะก็คืออยู่ที่โรงเรียน เด็กกำพร้าชนเผ่าคำม่วนนะครับผมตรงกันข้ามกับนครพนม ตรงข้ามกับนครพนมนะครับผม เป็นเป็นโรงเรียนเด็กกำพร้านะครับ อ่าน้องแมวยิ้ม ขอบคุณน้องแมวยิ้มเด้อครับเด้อ ขอบคุณน้องแมว ที่มาเติมกำลังแรงใจสวัสดีค่ะพี่กายว่าซั่น สวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆ โอ้คุณนาวินสวัสดีค่ะทักทายจาก น้องแมวนะครับทักทายจากน้องแมวยิ้มแล้วก็พ่อน้องบอลพ่อน้องบอล เป็นจังไดเนาะสบายดีไป สุขูสุขคน มื้อนี้ ดนๆบ่ได้พ้อสิบพิลำซาวพิลำก็มาเห็นองค์ยามมัง พัดแต่เขาคือเล่าก็เห็นเจ้าเธอเดียวดนๆจึงค่อยไล่เปิดค่าการมองเห็น สบายดี น้องกายว่าซั่นพ่อน้องบอลว่า โดยสบายดี ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อน้องบอลขอบคุณกำลังแรงใจจากน้องแมวยิ้มนะครับผม ขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่หนุ่มสกลขอบคุณกำลังแรงใจจาก คุณยุริแล้วก็ขอบคุณกำลังแรงใจจาก อ่ามีพัดบ่ครับมีพัดนะครับผม มีพัดอยู่ไสน้อครับเพิ่นก็ถามมาขอบคุณกำลังแรงใจจากมีพัดเด้อ ผมอยู่เมืองไทยจังหวัดร้อยเอ็ด สำครับผมสบายดีสบายดี ใส่ประแจให้ น้องแมวยิ้มก่อน อ่ะ เอ้ยท้าส เอ้ยท้าสบายดีเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณกำลังแรงใจจาก อ่า พี่ถาปานี คุณยุกิสบายดีว่าสันทักทายจากพี่ถาปานี มาเติมพลังแรงใจให้กับไก่สายวังแคนมานี่ขอบคุณกำลังแรงใจหลายๆเด้อทุกท่าน โอ้พี่โจ พี่โจพี่การสวัสดีครับผมสบายดีสบายดี สบายดีพี่โจพี่การขอบคุณหลายๆเด้อพี่ ตอนนี้มา ดูแลการรับประทานอาหารเที่ยงของน้องนักเรียน กำพร้าเพิ่นก็เมื่อบ้านเพราะว่าพัก พักอันโรงเรียนแหละเมื่อบ้านก็ยังมาบ่ทันครบ ยังมาไม่ครบนะครับผมคุณโจสวัสดีครับนะครับทักทายจากคุณพิธาปณี สวัสดี ครับพี่กัลยาพาเที่ยวนะครับทักทายจาก อันคุณนาวินนะครับผมทักทายจากบ่าวนาวินเซโน พิธาปณีสวัสดีครับทักทายจากน้องแมวยิ้ม ขออนุญาตใส่ประแจให้ทั้ง พี่โจพี่กันก่อนเด้อครับพี่กัลยาพาเที่ยว ก็ขอบคุณกำลังแรงใจแปดล้านดวงใจเนาะครับ จากสั้นและพี่น้อง สิบพิลำสาวพิลำก็มาเห็นองค์ยำมังเมื่อนี้พัดแต่เข้าคือเล่าก็เห็นเจ้าเธอเดียวคำบูฮานเพิ่นว่า ดนๆจึงได้ไล่ พี่โจกินข้าวแล้วไป พ่อน้องบอลสวัสดีครับทักทายจากพี่โจพี่กัลยาพาเที่ยวนะครับผม มาเด้อกินข้าวเด้อแซ่บบ่ลูก แซ่บคุยละลายไหมก็แซ่บ ใส่ประแจให้พ่อน้องบอลอีกก่อน สวัสดีคุณแมวยิ้มเนาะครับทักทายจากพ่อน้องบอล น้องแมวยิ้มกะ ค่ะพ่อน้องบอลสวัสดีค่ะนะครับผมทักทาย มาเจอบัดนี้โอ้น้องแทนคุณเลิฟหกเลิฟหกพี่กายเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณกำลังแรงใจจากน้องแทนคุณ มาเติมพลังบวกๆในยามเที่ยง กินข้าว สวัสดีครับน้องแทนคุณคนน่ารักครับผมนะครับทักทายจากพี่โจพี่กัลยาพาเที่ยว ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณ พวกเพื่อนพ้องหมู่เพื่อนแพงสหายเนี่ยครับที่ช่วยแชร์ย่อยกกดถึกใจคอมเมนต์ เป็นแรงใจย่อยู่ปูทางให้กับไก่ ไปสู่จุดหมายที่วางไว้เดินเข้าสู่การเก็บเหรียญนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอาใส่ประแจให้น้องแทนก่อนไผมาใส่จับใส่ประแจเลย <laughs> ไผมาก็จับใส่ข้องประแจให้เลย น้องแทนคุณกับพี่กัลยาสวัสดีครับนะครับผมทักทายจากน้องแทนคุณผู้เจ้าสู้ผู้ผมดกผมหนาเพิ่นผู้รอผู้รวยสันตัวแซ่บแซ่บแซ่บบัดเจ้ากินอิ่มแล้วค่อยจึงกิน <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องปกไปทั้งสิบเอ็ดล้านดวงใจสิบล้านดวงใจที่เข้ามาในไล่ไก่สายบางแคนมานี่เป็นยังไงพี่โจ้พี่การสบายดีอยู่บ่ครับแล้วก็น้องแทนน้องแมวยิ้มพ่อน้องบอลสบายดีบ่บ่ได้พ้อกันดนจังใดก็บ่ปะบ่ทิ่มกันเด้อครับบางทีก็บ่มีเวลาไปหาพี่หาน้องบางทีก็ยุ่งเวียกยุ่งการแน่ก็บ่ทันมีเวลาไปจังใดก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็สิขอเป็นมื้อหน้าบ่ได้ไปมื้อหน้าก็เป็นมื้อต่อไปซั่นแล้วมันยังคาเวียกจีบสาวน้อยให้ข่อยแน่เด้อเนาะครับบ่าวนาวินว่า <laughs> เออได้เลยได้เลยเอาน้อยซำใดล่ะบัดนี้สบายดีครับน้องกายครับผมนะครับครับผมพี่โจพี่การสบายดีอยู่เนาะครับเนาะบ่ได้พ้อกันดนอย่าปะอย่าถิ่มกันเด้ครับแซ่บบ่ลูกกินผู้เดียวโอ้กินผู้เดียวสิเบิดบ่หมู่เด้ซะ
บ่ได้ลง
เออบ่ได้ลงมาเมื่อวานยังบ่มาบ่บางคน
บ่ได้ลง
โอ้ยหอพักแซ่บอยู่เนาะ
โดย
อ่าน้องแมวยิ้มหัวคันกะกากหน้าเขียวมามาทานข้าวเด้อครับเด้อทานข้าวกินข้าวเด้อทุกท่านก็ขอบคุณหลายๆครับจังใดก็ตามแต่มื้อนี้คันว่าใจประสงค์แล้วหลายกิโลก็ดันฮอดเนาะครับพี่โจเด้นักเรียนก็อันพักกินนี่พักเมื่อบ้านกลับบ้านบ่ทันได้กลับมาโรงเรียนก็โรงเรียนเปิดแล้วแต่ว่ายังมาบ่ถึงเพราะว่าอยู่ห่างไกลยาเหลียวสวัสดีครับผมสบายดีสบายดีคุณยาเหลียวคุณยาเหลียว Channel ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเติมพลังแรงใจให้กับไก่สายบางแคนมื้อนี้ เอฟ ซี ยาเหลียวนะครับสวัสดีพี่ถาปานีสวัสดีพี่โจพี่การนะครับทักทายจากยาเหลียวสวัสดีน้องแทนคุณนะครับยาเหลียวก็มาแล้วจับใส่เสื้อสีผ้าให้เป็นสัญลักษณ์ไว้เลย จังใดก็ตามเนาะครับ สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวอยู่ในกล่องเพิ่นว่า อย่าให้พาแตกม้างคือน้ำถึกข้าวเหนียว การเดินทางไกลช่วยกันก็จะเป็นการดีเนาะครับเนาะ คือกันกับเฮาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานมันมีหลายไม้ โบราณเพิ่นว่าหลายไม้เคิงคอดไว้กายกาดจึงเป็นเฮือน ทางคือขางเช่นเสาจึงเป็นเฮือนแฮวส้นเพิ่นว่า หลายคนโฮมแฮงเกี่ยวกำลังเดียวเป็นปึกแผ่น แสนจุดหมายอยู่ห่างเยินเกินกำกระทองเถิงว่าซั่นเนาะ ทางพี่น้อง มีความสามัคคีมิตรภาพความฮักแบบไร้พรมแดน อยู่ไสก็ตามนะครับ มีความฮักแพงแบ่งปันกัน เป็นจังได๋ได้หลายแล้วไป การเก็บเหรียญแต่ละทุกทุกท่านทุกท่าน อย่าลืมไก่สายบางแคนเด้อ หาก็ได้สิบเหรียญ ดนแล้ว สิสิถึงปีแล้ว หกเดือน หกเดือนผ่านมาที่ผ่าน เก็บเหรียญได้สิบเหรียญ ก็เลย ก็เลยค้าน <laughs> ก็เลยค้าน ไล่ก็บ่ บ่ค่อยไล่ ลงคลิปก็บ่ค่อยลงคลิป มีแต่ลงเลี้ยงซ่องไว้ซื่อๆ มันบ่ บ่เป็นไปตามจุดประสงค์นะครับ สิบเหรียญ ตอน ตอนนี้รวมๆแล้วก็สิ สิบ สิบเก้าเหรียญหรือ ยี่สิบเอ็ดเหรียญเนาะครับ สิประมาณนั้นล่ะ หกเดือน หกเดือนได้ ได้ยี่สิบเอ็ดเหรียญ โอ้ตุ้ย จังแม่นมันคักบัดนี้ มันคักมันแน่ สวัสดีนาวินเนาะครับ ทักทายจากย่าเหลียว แล้วก็ทำเพลง ไปถึงไหนครับ น้องกายครับนะครับ โอ้ เพลงกะทำอยู่ครับพี่โจ แต่ว่ามันขาดงบ มันขาดทุน มันก็เลยบ่ต่อเนื่อง ก็ปล่อยไป เพลง เพลงหนึ่งกี่หัน ก็ได้ประมาณสอง สองเดือนละ ได้ประมาณสองเดือนแล้ว ก็บ่รุ่ง บ่รุ่งปานใดบ่ เพราะว่าเฮาก็ลง ลงทุนใส่ <laughs> ค่อยเก็บเล็กเก็บน้อย ขายกุ้งขายหอยมา เอาเงินเดือนเติมใส่ เพ เพลงหนึ่งก็ตกอยู่ พันสองร้อย บาท ก็เลยบ่กล้าเสี่ยงบัดนี้ เพราะว่าเฮาลงไปแล้วมันก็บ่ดัง ยังบ่ได้อยู่ ข้อยได้ มันหยังน้อ ข้อยได้เข้าเป็นหนึ่งละเด้นะ โอ้ ข้อยได้เป้าหนึ่งละเด้ว่าพ่อน้องบอล โอ้ ดีแท้ ข้อยยังบ่ได้เลย โอ้ เป่าข้าวแห้ง <laughs> <laughs> ขึ้นมาได้เหรียญแหละ พ่อน้องบอล ดุไลก็คือสีอัน ได้อยู่พ่อน้องบอล เก็บเหรียญได้อยู่ดอก แต่ไก่มาเบิ่งตัวจริงแล้วมันก็เวลาบ่เหมาะสมเวลาบ่ค่อยดี ก็เลยบ่ได้สู้ไล่ มื้อนี้ก็สิเอา ยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาที สิเอายี่สิบนาทีแล้วก็สิค่อยลงเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วสิบแปดยังอีกสองนาทีก็สิได้ลงไล่ ครูไก่ไม่มีตัวเอสขึ้น เลยค่ะนะครับ แม่นๆไก่บ่มีตัวเอส ไก่บ่มีรายได้จากการโยนเหรียญ จากเพื่อนๆเลยบ่มี Super S บ่มี Super Thanks มีแต่รายได้จากการโฆษณาในสตรีมในอันคลิป หน้าวิดีโอกับคลิปช็อต อย่างเดียว ส่วน รายได้ในการโยนจากเพื่อนๆไก่บ่ได้นะครับเป็น เป็นประเทศที่เพิ่นยังบ่ทันได้อนุมัติเรื่องการ ใช้ Super S นะครับ Super S Super Thanks ยังบ่ทันมี ก็เลยบ่ได้การ โยนเหรียญจากเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเหรียญก็เลยบ่ขึ้นนะครับอาศัยลงคลิปก็คลิปบ่ปัง เอาไปเอามาก็เลยทำให้ตัวเองมีความคิดท้อถอย ก็มีแต่ลงเลี้ยงช่องไว้ไล่เปิดค่าการมองเห็นไว้จักนิดจักหน่อย ก็บ่ได้หวังเอาดอกครับเพราะว่าเป็น หกเจ็ด เดือนแล้วสิเข้าปีแล้วก็เพิ่งได้แค่ อ่ายี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับผม ครูไก่ไม่เห็นตัวเอสเลยนะครับน้องแมวยิ้มก็เยี่ยวๆมา น้องแทนคุณก็เอาหัวใจมาให้อีกสองล้านดวงใจนะครับผมพี่ทาปานีก็อ๋อว่าซั่น โดยโดยเพิ่นประเทศประเทศลาวเพิ่นยังบ่ทันให้นะครับ ข่อยตัวเอสมีอยู่ โอ้บ่าวนาวินมีตัวเอส มีอยู่ น้ำทะเลคือกันนะครับ <laughs> เออ ตัวเอสก็มีในน้ำทะเลคือกัน เมื่อบ่มีตัวเอสนะครับถ้าเราใช้อันเป็น user ของของคนไทยก็สิได้อยู่ครับ แต่ก็ บ่อยากลำบากเพื่อนๆน่าจะเอาที่อยู่เพื่อนๆใส่ เอา user เพื่อนๆจากไทยใส่แล้วก็ แต่ก็ย้านรบกวนเพื่อนๆก็เลยเฮ็ดไป โดยบ่ได้หยังเลย
มันบ่มีน้ำอยู่ว่ายังบ่เฮ็ดหยังเลย
ก็สิได้ลงไลฟ์นะครับผมตอนนี้ก็คือ ยี่สิบนาทีพอดีนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะมาเติมพลังบวกๆให้กับไก่สายวังแคนมานี่ ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่โจพี่กัลยานะครับพาเที่ยวขอขอบคุณกำลังแรงใจจากบ่าวนาวินเซโน ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพิธาปานี Channel นะครับผมขอขอบคุณกำลังแรงใจจากน้องแทนคุณ ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากน้องแมวยิ้มนะครับผู้เจ้าสู้ผู้ผมดกผมหนาผู้งาม ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อน้องบอล ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากคุณยูรินะครับขอขอบคุณกำลังแรงใจจากคุณมีมัดมีมีพัดนะครับ ที่มาเติมพลังบวกให้กับไก่สายวังแคนมานี่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสำหรับไลฟ์นี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอลา ทุกๆท่านไปเพียงส่ำนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับ ยกมือบายบายได้นะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณหลายๆครับ